สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวกัน นี่ยังนี่มันทะเลาะหนูอ่ะทุกคน อันนี้คือ ซานต้าอันนี้ก็มารีวิวอยู่ มาเถื่อนนะ ซานต้านะอย่าลืมไปดูคลิปที่เรา
แต่เตอร์คอร์ส
อันนี้เพิ่งลงครั้งที่สองนะครั้งแรกของเราวันไหนนี่แหละ
EP แรกก็คือ คลิปแรกนั่นเอง
ใช่
stream เกม
มันยากแต่กับ stream เกมอะไรให้เพื่อนๆดูหน่อย
เส้นอย่างนี้รู้เลย
มันไม่เห็น ใครเคยเล่นอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะทุกคน
อันนี้ก็เล่นตาม
มาเจอกันได้ชื่อว่าอะไรเนี่ย
ชื่อว่าพีกี้ PJ9 พีกิ้ง93
อย่าลืมมาเล่นด้วยกันได้นะ ก็จะยาวนะยาวยาวนานหน่อยนะ
เกิดในว่ามีคนบอกว่า คลิปนั้นที่ลงในแอป TikTok ของพี่เนี่ย ตอนนี้บอกว่าถ้ามีคนกดใจถึง2คนจะร้องเพลงสดเพลงอะไร กรุณาฟังไหม
เออสองสาม
โมเมนต์หากนี่มันสำคัญจริงๆ
จริงๆกรุณา
กรุณาฟัง
ฟั งฉันในจน
ฉันที่ชนชน และจะลวงจากโอก็ตามใจ
ราคากี่บาทจ๊ะ
200
ASMR บรรยากาศมันเป็น
ฟัง
พอแล้วแหละนี่คือบรรยากาศในห้องนะคะ
สตรีมเกมบนเตียงจ้า
เกมอะไรเอ่ยเกมอะไร
โรเบิร์ต
เกมอะไรเอ่ยไม่รู้นะคะเกมอะไรเอ่ย
โอ๊ย
คนรำคาญเนาะ
มีคนบอกว่าคลิปที่ลงใน คลิปที่ลงในแอป TikTok อันเนี้ยอันนี้ว่า ใครบ้า ในคอมเมนต์เนี่ย ทุกคนไปคอมเมนต์อย่าง ก็คือ เราก็คือกับคนนี้ กับคนแปลกหน้า อย่างเห็นดิ
นอนทับเลยค่ะ ทุกคนอยากเห็นโมเมนต์ของสองพี่น้องนะคะทำอะไรกัน ตั้งไว้เลย ตบไม่มี
อี อีกูจะเดินเบิร์ดไปเนี่ย
ว่าวอีสานไปด้วย
กูว่าอีสานไปแล้วมึงไม่ต้องมาบอก
พี่หวานนั่งเล่นให้น้องๆดูหน่อยได้ไหม
ไม่
ก็คลิปนี้ไม่ขอไม่ทำยาวนะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมไปติดตามช่อง
TikTok ไม่ทำ YouTube แล้ว <laughs> ช่อง ทุมาในชลานเหมือนเดิมนะคะในแอป TikTok เด้อ
YouTube ก็อาจจะมีนะทุกคนลองไปหาดู
ลองดู ขอบตาดำ
อย่าลืมไปกดติดตามนะคะบอกเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติด
ตาม
ให้ช่องมิวนะคะชอบสกุชี่อะไรก็ไม่รู้อย่าลืมไปติดตามช่อง
น้องหวานพูนี่ Channel
ทูมานะใช้ลา
ลืม
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบาย
บายบาย